เอาละครับมาดูวิธีการถอด กันชนหน้านะครับก็ใช้บล็อกปากทราย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 10นะครับคลายน็อตออกนะครับคลายน็อตออกพอคลายได้พอประมาณก็จะใช้ไขควง ปากแฉกนะครับ คลายน็อตออกอย่างนี้นะครับ1นะครับ1ตัว ตัวที่2นะครับก็คลายน็อตออก เสร็จแล้วก็ ใช้ไขควง คลายออกนะครับ คลายออกอย่างนี้ นะครับ2ตัวแล้วนะครับ2ตัวแล้ว ตัวที่3ตัวที่3ตัวที่3ก็คลายน็อตออกอย่างนี้นะครับคลายออกแล้ว ตัวที่4อยู่มุมนี้นะครับ ตัวที่4ก็จะ อยู่มุมนู้นนะครับเดี๋ยวขยับไปใกล้ๆนะครับ ตัวที่4อยู่นี่นะครับ 4ตัวนะครับข้างบน4ตัว นะครับ ทีนี้ มาดูข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นบูท นะครับ บูท ในการถอดบูทก็จะใช้ ตัวนี้ในการงัดถอดบูท ต้องลอดลงไป มุดลงไปข้างล่างนะครับมุดลงไปข้างล่างในการถอดบูทที่อยู่ข้างล่างออกนะครับ นอกจากบูทที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมี ดูมันจะมีไขควงตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปมุดไปถอดกันเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวข้างล่างนะครับก็จะมีบูท แบบนี้นะครับมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ ไปถอดบูทนี้ออก ทุกตัวนะครับ นี่ นะครับออกต่อถอดออกทุกตัว นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับไปถอดออกนะครับมุดเข้าไปถอดออกนะครับ แล้วจะมีน็อต ข้างๆทั้งสองด้านนะครับอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องถอดออก นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงแก้มด้านซ้ายด้านขวาของกันชนนะครับ ตัวนี้ จะเป็นน็อตนะครับเราก็ใช้ ไขควงด้ามสั้น คลายน็อตออกนะครับ ออกมาแล้วครับ ก็เอาออกทุกตัวนะครับที่อยู่ด้านล่าง นี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องคลายออก นี่ครับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ต้องคลายออกนะครับอันนี้คือน็อตที่อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ ถอดน็อตทั้งข้างบนข้างล่างหมดแล้วนะครับสำหรับแกมด้านข้างนะครับให้ใช้มือดันออกอย่างนี้นะครับใช้มือดันออกอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ค่อยๆดันนะครับ เผื่อมีน็อตอะไรหลงเหลืออยู่นะครับ เวลาดันเข้าก็เหมือนกันก็ดันเข้าตรงๆนะครับ นี่ แล้วก็ค่อยๆถอดออก อีกด้านก็เหมือนกันนะครับ นี่ นำเหมือนกันนะครับ อีกด้านก็งัดออกอย่างนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับดันออกอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ดันด้านข้างออกแล้วนะครับทีนี้เราก็มายกด้านหน้าขึ้น นะครับ นี่ครับยกขึ้นอย่างนี้ ให้มันหลุดออกจากบล็อกตรงนี้ ยกขึ้น นะครับ แล้วก็ ค่อยๆขยับออกนะครับ ต้องค่อยๆเช็คดูว่ามันยังติดตัวไหนอีกบ้างนะครับ นะครับพอถอดทุกตัวแล้วค่อยๆขยับออกนะครับขยับออกมันก็จะติดตรงนี้ระวังอย่าดึง นะครับเพราะว่าจะมีสายไฟสลับไฟตัดหมอก อยู่ข้างล่างทั้งสองข้างนะครับ ต้องถอด ไฟตัดหมอกออกซะก่อน ทั้งสองข้างนะครับค่อยๆยกออกนะครับนี่คือ ขั้นตอน การ ถอดกันชนหน้าสวีปนะครับ หลังจากที่ถอดสายไฟตัดหมอกเสร็จเราก็จะยก กันชนหน้าออกได้นะครับ กันชนหน้านี้ก็จะถ้าถอดออกได้ก็จะ ได้ซ่อมได้เปลี่ยน ในส่วนของ งานต่อไปนะครับที่จะต้องใช้ในการถอดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนหรือทำความสะอาด แผงแอร์แผงความร้อนแอร์ หม้อน้ำอะไรที่อยู่ด้านหน้านี้แล้วก็เปลี่ยนโคมไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในการถอด กันชนหน้าสวีปนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อมีคลิปดีๆ จะได้ชมกันก่อนเพื่อนขอบพระคุณครับ